สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ครูจุฑามาศหรือว่าครูแอมจากวิชาศิลปะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจะมาชี้แจงในเรื่องของการเรียนการสอนในแบบออนไลน์นะคะ เรื่องที่ครูจะชี้แจงมีทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งนะคะ คือเรื่องของงานโลโก้ที่ครูได้มอบหมายสั่งงานนักเรียนไปนะคะอ่ะครูขอพูดถึงเรื่องแรกก่อนเลยนะคะสำหรับเรื่องของงานโลโก้นะ ครูให้นักเรียนนะคะออกแบบเอง โลโก้ทั้งหมดเนี่ยไม่ไปก๊อปปี้จากที่ไหนมานะคะ ก็คือออกแบบขึ้นมาเองเลย แล้วก็ชื่อยี่ห้อเนี่ยก็เป็นชื่อที่เราตั้งเอง จะมีแค่ชนิดสินค้าเท่านั้นที่มันเป็นสิ่งที่ที่มีอยู่แล้ว เราสามารถเลือกมาได้เลยว่าเราจะเอาชนิดสินค้าแบบไหน แล้วก็คอนเซปต์นะคะ ก็ให้มันเชื่อมโยงกับชื่อยี่ห้อของเรา อย่างชื่อยี่ห้อของเราอย่างเงี้ย ก็บอกความหมายไว้ในคอนเซปต์ว่าทำไมเราถึงใช้ชื่อชื่อนี้อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างนะคะ ซึ่งตัวอย่างเนี้ยมันก็ครูก็เคยให้ดูแล้วจากแบบ จากใน กลุ่มไลน์นะคะ ก็เดี๋ยวครูจะมาเปิดให้ดูวันนี้นะ เพิ่มเติม อ่ะอย่างเพื่อนคนเนี้ยเขาทำเกี่ยวกับเครื่องเขียนใช่ไหมคะ เขาก็จะตั้งชื่อยี่ห้อของตัวเอง แล้วก็ บอกคอนเซปต์นะคะที่ เกี่ยวกับชื่อยี่ห้อของเขา แล้วก็เกี่ยวกับ โลโก้ของเขาค่ะ ความหมายต่างๆนะ อ่ะ แล้วก็อันนี้นะเป็นแบบ ชนิดสินค้าคาเฟ่ แล้วก็บอกชื่อยี่ห้อ แล้วก็พร้อมกับคอนเซปต์นะคะ แล้วก็อันเนี้ยเขาก็องค์ประกอบโดยรวมของโลโก้เขาเนี่ยก็มีความน่ารักนะคะ ก็ครูอยากให้พวกเราก็ทำประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าไม่อาจจะบางคนอาจจะวาดรูปไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ ก็เน้นไปที่คอนเซปต์ของเราให้มากที่สุด ก็ ทำออกมานะคะ ก็มีคะแนนทุกๆอย่างมีคะแนนหมดนะ ในเรื่องของครูจะดูเรื่องของความคิด ความสวยงาม แล้วก็ ความ สร้างสรรค์ของงาน โลโก้ที่ออกมานะ แล้วก็การส่งงานที่ทันเวลาด้วย แล้วก็สำหรับงานโลโก้นะคะ ส่งได้ก็คือไม่เกินวันที่ แปด มกราคมนี้นะคะ วันศุกร์นี้ ถ้าใครที่ส่งช้ากว่านี้เนี่ยก็หักคะแนนนะคะ แล้วก็ส่งในครั้งนี้ก็คือต้องเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้เป็นการส่งความคืบหน้าแต่อย่างใด แต่คือการส่งแบบฉบับที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว โลโก้เสร็จเรียบร้อย ระบายสี เขียนคอนเซปต์อะไรเรียบร้อยแล้ว ไม่มีการแก้ใดๆใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ก็คือส่งแล้วส่งเลยนะ ครั้งนี้นะ ไม่เกินวันที่ แปด มกราคม เวลา หกโมงเย็น หรือว่า สิบแปดนาฬิกานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปในเรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องของคะแนนการส่งงานของแต่ละคนนะคะ ของนักเรียนแต่ละคน ในแต่ละคาบเรียนเนี่ย ครูจะ ส่งคลิปวิดีโอการเรียนการสอนคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่เป็นในเรื่องของการเรียนการสอนของเรา พอส่งไปปุ๊บ ในครั้งล่าสุดที่จะถึงนี้ครูจะถ่ายรูปคะแนนของนักเรียน ว่าคนไหนส่งงานแล้วบ้าง คนไหนยังไม่ส่งบ้าง แล้วก็ใครมีคะแนนกี่คะแนนตรงตามที่ครูเคยให้ไว้หรือเปล่า ก็ลองดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นหลักฐานคะแนนของเรา ซึ่งวิธีการดูดูยังไงอะ อันนี้นะคะ คะแนนถ้ามีคะแนนช่องแรก แต่ไม่มีคะแนนช่องหลังก็คือเรายังมีคะแนนไม่ครบนะคะ ยังได้คะแนนไม่เต็มสิบนะ แต่ถ้ามีคะแนนช่องหลัง แต่ไม่มีคะแนนช่องหน้าไม่เป็นไรค่ะ เพราะคะแนนช่องหน้าเนี่ยเป็นแค่ความคืบหน้า ช่องที่สำคัญคือช่องหลังนะคะ ต้องดูตรงนี้เป็นหลักนะ ถ้ามีครบสองช่องก็คือผ่านนะคะ ถ้ามีแค่ช่องหลังช่องเดียวก็ถือว่าผ่านเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าไม่มีสักช่องเลยเนี่ยก็คือไม่ได้นะคะ หรือถ้ามีแค่ช่องหน้า แต่ไม่มีช่องหลัง อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ โอเคนะ ตามนี้นะ ถ้าใครสงสัยหรืองงในการดูวิธีดูคะแนนนะคะ สามารถสอบถามได้ใต้โน้ตนี้นะคะจบไปแล้วนะคะ เรื่องของคะแนน ต่อไปนะคะ เรื่องของการเช็คชื่อขาดลามาสายนะคะสำหรับในการเรียนออนไลน์ ก็คือ ในการเรียนออนไลน์เนี้ยครูจะทำเป็นคลิปแบบนี้แหละค่ะ สอนนักเรียน แล้วก็เอาใส่ไว้ในโน้ต แล้วก็ในแต่ในแต่ละคลิปเนี่ยจะมีคำถาม ในแต่ละคลิปครูจะไม่บอกนะคะว่ามีคำถามกี่คำถาม นักเรียนจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะคะ แล้วนักเรียนก็จะรู้ว่าคำถามมีกี่ข้อ อย่างสมมุติ คลิปนั้นมีคำถามทั้งหมดสองข้อ นักเรียนพิมพ์คำตอบมาสองข้อ ส่งมาให้ครูทางไลน์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็พอส่งปุ๊บ บอกชื่อชั้นเลขที่ เพื่อให้ครูเนี่ยได้เช็คชื่อถูกว่าคนเนี้ยมานะ คนเนี้ยขาดนะ โอเคไหมอ่ะ ถ้าใครที่ตอบครบนะคะ ตอบครบในคลิปคลิปนั้น มีสมมติคลิปคลิปนั้นมีสองข้อ นักเรียนตอบครบสองข้อ ครูจะเช็คมานะคะ ถูกผิดไม่ว่ากัน เดี๋ยวจะเฉลยให้ทีหลัง ส่วน ถ้านักเรียนตอบมีสองข้อ แต่นักเรียนตอบมาแค่ข้อเดียวตอบไม่ครบ ครูก็จะเช็คสายนะคะ แล้วถ้านักเรียนไม่ตอบเลย ครูก็จะเช็คขาดนะคะ เวลาตอบคำถามตอบในไลน์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ไม่ตอบในไลน์กลุ่มนะคะ เพราะว่าถ้าตอบในไลน์กลุ่มเนี่ย เพื่อนคนอื่นเขามาเห็นเขาจะก๊อปคำถามแล้วก็เอามาส่งต่อมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ให้ตอบในไลน์กลุ่มนะคะ ตอบในไลน์ส่วนตัวของครู ครูจะเช็คชื่อเราถูก ถ้าเราตอบ ถ้าเราบอกชื่อชั้นเลขที่ของเราครบถ้วนนะ โอเคค่ะ ตามนี้นะคะสำหรับการเช็คชื่อนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการสอบกลางภาค ในเรื่องของการสอบกลางภาคนะคะสำหรับวิชาศิลปะเนี่ยไม่มีสอบกลางภาคในตารางนะคะ แต่จะมีนอกตาราง ซึ่ง ก็ไม่แน่ใจว่าในวันที่สอบกลางภาคเนี่ย โควิดสถานการณ์ต่างๆ มันจะดีขึ้นหรือยังอะถ้าดีขึ้นแล้วก็ จะทำการสอบวิชาศิลปะนะคะ หลังจากที่สอบในตารางเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้ามันยังมีปัญหา ในเรื่องของ ต้องหยุดให้ให้หยุดเรียนอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวครูจะมีวิธีแจ้งอีกรอบหนึ่งว่าจะให้ทำยังไงเกี่ยวกับการสอบกลางภาคนะ โอเคค่ะสำหรับรายละเอียดของการชี้แจงในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็อยากให้นักเรียนทำความพร้อมในการเรียนออนไลน์นะคะ เพราะเราก็ต้องสู้ไปกับมันนะ อ่ะโอเคตามนี้นะ ก็ครูมีรายละเอียดชี้แจงเพียงเท่านี้ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไปเป็นคลิปการเรียนการสอนนะคะสำหรับคนที่ ไม่ค่อยส่งงานนะคะ หรือว่าแบบ ไม่ค่อยเข้ามาอ่านไลน์อะไรเงี้ย ก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ช่วยเตือนๆกันด้วยเนาะ โอเคนะคะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ